เอ้
โอ้ยตาผมเลย
ย
โอ้ควร
เอาพอแล้ว
โอ้
ตาเลยใกล้ มา เรียบร้อยแล้วครับผม ต้มปลานิล3อุ้ยท่านปุ๊บมันลอยเร็ว อู้หน้าท่านปุ๊บลอยเร็วแห้งอู้นู่น อะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นผึ้ง
อ๋อได้งั้น
ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับณทัศน์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ณสุธาเนาะแต่ณสุธาเพิ่งตื่นนะครับนอนเพิ่งตื่นเดี๋ยวตามมาทีหลังนะครับผม วันนี้ก็มาแถวแถวหนองงูเหลือมเนาะนะครับเดี๋ยวเราแหละแถวนี้แหละ ยิงปลาหาผึ้งกันวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ ถ้ามีแต้มมีอะไรเดี๋ยวก็จะพากันทำกับข้าวให้ได้ชมกันเด้อครับตอนเที่ยงว่าไม่ได้ทำกับข้าวให้ได้ชม หลายคลิปแล้วเนาะนะครับมาลุ้นมาติดตามกันครับว่าวันนี้ผมกับณทัศน์ณสุธาจะหมานไหมนะครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็ฝากกดติดตามทีมงานเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อไปครับผมไปลุ้นกันครับว่าจะหมานไหมไป
ครับผม
มันหมานครับผมนานๆจะได้มาหาณทัศน์ทีให้ณทัศน์ติดธุระ ทำงานติดงานเยอะ ไปเลย ณสุธามาถึงแล้วนะครับนู่นณสุธาครับผม
สวัสดีครับ
สายลาดซอกราว มาลุ้นมาครับมาติดตามครับว่าวันนี้จะหมานไหมใครจะหมานกว่ากัน เน้นป่าเน้นบรรยากาศครับวันนี้
ของที่สวย
ในน้ำไม่หมานแล้วก็ค่อยมุดป่ากันเนาะ <laughs> ไปครับมันหมาน เจอแล้วครับผึ้งหมิมรังแรกครับของเรา อยู่ข้างทางนั่นนี่นั่น โอ้น้ำหวาน โอ้มากจัดไปครับหลังแรก ใครจะเป็นคนตี เฮ้ยเดี๋ยวเจออีกแล้วเจออีกแล้วไหน
เห็ดกินได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเห็ด
เอาเปิดคลิปยังนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กล้อง นู่
ปอดู
โอ้เห็ดยัง้นี่
โอ โอ้
เห็ดยังนี่ นู่
โอ้
ดอกใหญ่ๆโอ้
โอ้ยหวาน
ย
ปอดู
ดอกใหญ่เดี๋ยวบาดนี่ปอตัวใหญ่ยัง
ปอดอกนี่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวเราเก็บเห็ดก่อนดีกว่าปะเก็บออกไป เฮ้ย
เดี๋ยวจะบาทเนี่ยคลิปนะ
เก็บครับผมเก็บ
เราหาผึ้งนะผมนู่นนภัสเห็นอะไรอ่ะ โอ้ยเห็ดใหญ่ๆครับผมโอ้ยอันนี้ว่าใหญ่เลยไอ้นู่นอะไร
ย โอ้ย ว้า
ว้ายโคตรเห็ดเลยว่ะโอ้
โอ้แต่มันออกไปทางเขาแล้ว
ปาด มันจะไปแล้วเนี่ยมันจะไปแล้วเนี่ย
แมน
โอ้ยมันจะไปแล้วมาช้าไปนิดนึง
ป้าโถ
ปาดตกมานั่นแน่เลยโอ้โหยังได้โอ้ย
โอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ไม่ได้แล้วเอาไว้เก็บไว้
ไปเชือกไว้ทำเชือก
เอาครับ
ตรงนี้อู้นะ
กี่ดอก
นี่
ครับประมาณ
ปาด
ได้แค่ดอกบน
งามแห้ง
ได้ 3 ดอก
เบ็ดอย่างนอกนี่
เป็นตับเต่า
ตับเต่าบ่นี่
ครับผม
ปาดบักย้อยอ่ะ
แจ๋วไปเราไปเอาผึ้งกันดีกว่า
แล้วก็ข้างในนู่นน่าจะขึ้นแล้ว
โอ้ตับเต่า
อ่ะนะครับผมเดี๋ยวนะท่านจะเป็นคนเข้าไปลุยเนาะเดี๋ยวผมเป็นคนเป่าควัน นี่ ใส่เข้าไปขาพ่นควันเรา ใส่เด็ดเอ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไหม้คนละ นี่ฮะ
เต็มนะครับ
ใส่ง่ายๆใช้ง่ายๆ
เต็มหน้าผมเลย
เอา แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง ถ้าขนาดนั้นแล้ว
โอ้โหเมาเลยผมอะ
สวย เอา
เต็มตาผมเลยเว้ย โอ้ควร
พอแล้ว
โอ้ครับ
พอแล้ว
โอ้เต็มตาผมเลย
พอแล้วก่อนให้หายใจก่อนคนหายใจก่อน
โอ้ย
เอา ตัด ย้ำ อันนี้มันย้ำต้องย้ำ สวยๆ มาแล้ว
จะออกไปสวย
โอ้ลำหมานโอ้ยังใหญ่
ๆแล้วจะออกไปสวยๆให้ครับ
มาแล้ว
เอาแบบให้มีตัวด้วยนะ
เอ้ยนี่ครับ
นี่ครับเอาแบบให้มีตัวด้วย
สุดๆ ป้าดสวยมากมาไหม เด็ดนะทัดนะครับผม นี่เขากำลังวิทน้ำเข้ามาน้ำเขียวเลยไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ มาลุ้นเงิน ต้นเดิมเราเนี่ย โอ้โหอย่างแปซิฟิก หน้าโด่งไซส์กันครับผมจะไปมัน14 รู 3ตัด15ขึ้นใกล้ๆครับมองอยู่ไกลๆมันขึ้นใกล้ๆ แต้มแรกครับผม ยิงตัวนี้ตัวนู้นตกใจ ตัวนี้ โอ้โห เข้าตาเลยครับผมไต่ตาเลย แก้วอย่างใหญ่ <laughs> มันมานะผม แต้มแรกของวันนี้ ปลามันขึ้นแอบ เปลี่ยนครับ เมื่อกี้เรายิงได้อยู่ตรงต้นนู้นเนาะนะครับเราเปลี่ยนมาต้นนี้ ขึ้นมาก็เจอเลยครับปลานิลหลุมครับผม เปลี่ยนต้นมาต้นนี้ครับ ดูดิ หัวแดงๆได้ไหม หัวแดงๆเรียบร้อยครับ <laughs> วันนี้หลุม เขียวเลยครับอย่างนี้ <laughs> ขึ้นมาชัดๆอย่างนี้ เรียบร้อย เตรียมที่สองวันนี้ อึ๊บ อึ๊บ นินหลุม อุ้ยเข้าจุดเดียวกันเลยจุดนอกเลยครับ เนี่ยโอ้โหดู นี่จุดโดนครับ หมานะผมตัวไม่ใหญ่นะไซส์กำลังกิน แก้วครับปลานิลหลุมด้วย น็อกครับผม เรียบร้อย พอจะดูตัวเบลเลอร์มาเมื่อกี้นี่ไม่ได้ยิง สงสัยมันปลาชะโดกวนมันครับ มันเลยลอยขึ้นมา เรียบร้อยครับแบบนี้ น็อกเลย เนี่ยเรียบร้อยครับผมน็อก จุดน็อกเลย ปลาชะโดใหญ่ตัวเมื่อกี้ลอยไปเดี๋ยวมันต้องลอยกลับมา ขึ้นอย่างนี้ เสร็จซี่ จุดเดิมครับตา โผล่มาจากป่าครับ ปลาชะโดตัวนั้นไล่มาหรือเปล่า ตาแน่นอนโอ้ใต้ตาครับนี่ โอ้โหสวย มันมานะผม ปลาชะโดไล่มาหรือไงไม่รู้เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเนาะนะครับจะทำอาจจะต้มปลากินเนาะ นะครับทีนี้ก็ผลงานก็ตอนนี้ก็รวมๆก็ของผม4 แต้มเนาะของนาทัศน์แต้มหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้ผึ้งกันมาลังหนึ่งเนาะแล้วก็เห็ด ตับเต่าอีกจำนวนหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะพักกันกินข้าวก่อนโอ้ไม่ไหวครับร้อนมากเลยวันนี้ร้อนอบอ้าวนะครับผม ไปต้มยำปลานิลกินกันครับผม
มาจวงครับ
คนละตัวเลย ตัวไหนตัวนี้
เนี่ยตัวน้อยตัวน้อยพอ นั่นละ
โอเคเดี๋ยวจะต้มปลานิลกิน3 ตัวครับผมไป มันๆครับเดี๋ยว2 ตัวนี้เก็บไว้ นี่ ใหญ่เลยครับผมไป กินข้าว กันก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงกันแดดแรงเกิน เรียบร้อยแล้วครับผม ต้มปลานิล3 ตัวนะครับผม กินแต่ปลาของเราวันนี้ไป จวด กินข้าวเสร็จกันแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวจะไปลุยต่อเดี๋ยวพาน้าสุธา ไป
แจ้งเกิด
แจ้งเกิดก่อน <laughs> สวัสดีน้าสุธา น้าสุธาเป็นไรไม่รู้ <coughs> มัวแต่ไปคุยกับมันแต่ไม่ยิงมันสักที เอา
ไป
ทีนี้ต้องได้ยินแน่นอนไปเดี๋ยวน้าทัศน์จะเป็นคนเคลียร์เดี๋ยวเราจะไปยิงปลาต่อ
ครับผม ไปครับผม
ไปมัน
มาจวด
กินข้าวมาแล้วนะครับผม มาลุ้นดูว่าหลังกินข้าวเราจะมีแต้มอีกไหม ทีนี้ผมชวนน้าสุธาเข้ามาด้วยนะน้าสุธาเข้าอยู่ข้างในครับ ต้นถัดไปไม่ไกลมากครับเราขึ้นต้นนี้ จัดไป เพื่อมีแต้มให้ได้ชม อยากเห็นปลาชะโดตัวนั้นครับโอ้ยมันลอยมาผมมัวแต่ กดกล้องอยู่ หายไปเลยเสียดายใหญ่มากเลย ลุ้นครับผม ดูบอกไอ้ดูบอก เดี๋ยวมันเจ็บ ใจเย็นใจเย็น ไม่เจ็บจะจม เลยตัวใหญ่ไปไหนวะ จมไปแล้ว เสียดาย นี่ไง นี่ไงมาขึ้นใกล้ๆนี่ เมื่อกี้ขึ้นไกลเหรอ เข้าหัว ตัวนี้ตัวสวยอยู่โอ้หนักๆอยู่ โอ้โหเข้าหัวเลยครับ <laughs> เข้ากลางกระบาลเลยจัดไป แต้มแรก หลังจากที่กินข้าวมา ลอยเร็วมาก อุ้ยท่านบอกโอ้มันลอยเร็ว อุ้ยหน้าท่านบุ๊ลอยเร็วแห้งอุ้ยโดนอยู่ อุ้ยโดนอยู่ มันลอยเร็วคัก ลอยบัวพักเลย โดนเฉยเฮ้ย อู้ลอยเร็วมาก โอ้จุดน็อกเข้าจุดน็อก ปลาตัวนี้ลอยเร็วเร็วเร็ว นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วเล็งตั้งแต่นี่มา ว้า เกือบไม่ทันติดเซฟ เข้าจุดน็อกพอดี โอ้มันลอยอย่างกับ โอ้สายแว้น แซดมาเลยเขา <laughs> โอ้ลอยเร็วคัก ตกใจเลย นึกว่าจะแห้งซะแล้วตัวนี้ <coughs> เข้าจุดน็อกพอดีครับ โอ้ สวยครับผมจัดไป หมัน เดี๋ยวเป็นว่าเรา ก <coughs> ลับบ้านดีกว่านะครับผมพอดีมีธุระนะครับตอนนี้บ่าย 3 กว่าแล้วเนาะ บ่าย 3 10 นาทีแล้ว ก็ได้ยินเสียงนักศึกษายิงปลาชะโดนะครับ ไม่รู้ว่า ตัวใหญ่ตัวเล็กเดี๋ยวเราลงไปดูปลานักศึกษาแล้วก็กลับบ้านกันครับผมไป ประมาณนี้แหละผมได้ <coughs> ประมาณ6นี่นักศึกษาครับปลาชะโดตัวเมื่อกี้ที่บอกว่าเหมือนหูมันโดนนี่โอ้ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ นี่น่าจะโดนยิงมาแจ๋วไปกลับบ้านนะสาว โอ้นักศึกษาได้ตัวสวยเหมือนกันโอ้แต่ทำไมของนักศึกษามันดูตัวใหญ่ของเราวะ ดูผมตัวเล็กน้อยเดียวของนักศึกษาตัวใหญ่กว่าอีก
คัดไซส์ครับตัวเล็กไม่ยิง
<laughs> ของนักศึกษาได้4 แต้มของผมก็รวมแล้วก็น่าจะได้4 แต้มเหมือนกันโอเคไป
ตกกิน
ต้มกินไป2เป็น6ไปดูที่รถอีกทีครับผม
ครับนี้ครับ
สรุปผลงานนะครับผมของนักศึกษาครับ เฮ้
ชั่วโมงเดียว
<coughs> หลังจากกินข้าวนะครับทีแรกแห้งไปแล้วนะ
ไม่มีแรงขึ้นอย่าง
<laughs> 4 แต้มสวยๆนะครับผม
อืม
ของผมก็6 แต้มเนาะ
อ่า
ขี้เหร่สุดเลย
ย่างกินไป2 เอ้ยต้มกินไป2
เอ้ย อืม
เหลือ4 นะทัดได้แต้มหนึ่ง
อืม
<coughs> แล้วก็ต้มกินไปแล้ว
ต่อไปแล้ว
ปืนพังครับวันนี้
ครับปืนเหมือนมีปัญหานิดนึงนะครับพอดีปืนเบี้ยวครับผมศูนย์เบี้ยว <laughs> คนไม่เบี้ยวเลยศูนย์เบี้ยวนะครับผม
คนไม่เบี้ยว
เล่นเป็นสิบ
<coughs> ผมว่าอยู่ทำไมถึงยิงไม่โดนเนาะมาเช็คแล้วโอ้ปัญหา
โอ้ย
ปลาขึ้นหนิ่งๆเลยครับวันนี้มันส่วนมากแล้วจะโอกาสพลาดจะน้อยมากเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณและสวัสดีครับแยกย้ายกันแล้วเด้อนะครับผม
โอ้จกเลย
นัทธาแยกย้ายครับผม
โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับนัททัศน์แยกย้ายนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับวันนี้นะนัททัศน์นะครับ
ครับ
ครับผม
เกิดเหตุการณ์นิดหน่อย
อะไร
รถล้ม
เอ้า ว่าอยู่หายไปไหนวิ่ง
<laughs>